เชิญสมณะ นิมนต์ท่านสมณะพาเขาตั้งสัจจะอธิษฐานเหมือนกลุ่มที่หนึ่งไหมคะ
ฮัลโหลพี่
จะทำไม่ทำล่ะ
อะไรนะคะ
จะทำก็พนมมือขึ้น
ทำค่ะ
ทำค่ะ
อ้าวพนมมือขึ้นทุกคน ตั้งนะโมสามจบ
นะโม
ตั้งนะโมสามจบ
ตัสสะ
แล้วก็กล่าวตามสมณะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวพร้อมกัน เดี๋ยวเด้พร้อมกันเด้ นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งจิตปฏิญาณตน
จะตั้งจิตปฏิญาณตน
ถือศีลห้า
ถือศีลห้า
ละอบายมุข
ละอบายมุข
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
แม้ครั้งที่สอง
และ
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตปฏิญาณตน
ขอตั้งจิตปฏิญาณตน
ถือศีลห้า
ถือศีลห้า
ละอบายมุข
ละอบายมุข
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
แม้ครั้งที่สาม
แม้ครั้งที่สาม
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งจิตปฏิญาณตน
จะตั้งจิตปฏิญาณตน
ถือศีลห้า
ถือศีลห้า
อบายมุข
ตลอดชีวิต
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
สาธุ
สาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานละ อบายมุขละศีลห้า
เราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆ
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ค่ะขอให้ ได้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ กดลิฟต์ออกได้เลยค่ะแล้วเราก็สถานที่ครูสองผ่านนะคะ กลุ่มที่สองเชิญกดลิฟต์ได้เลยค่ะกลุ่มที่สามมาแล้วค่ะ
กลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหลายท่านเลยนะคะรบกวนลงทะเบียนด้วยนะคะ
ถ้าไม่ลงทะเบียนครูจะไม่มีชื่อในประกาศนะคะ
ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนรบกวนลงทะเบียนด้วยนะคะ
มันเป็นกับอันนี้แหละสู้
ลงทะเบียนตรงไหนคะ
ลิงก์ส่งให้ในช่องแชทอะค่ะ
เป็นสาม
เรื่องอะไรอ่ะ
ส่งให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะรบกวนลงทะเบียนด้วยนะคะ ถ้าครูไม่ลงทะเบียนคุณครูจะไม่มีชื่อในประกาศนะคะ และก่อนลงกรุณาดูรายละเอียดให้เรียบร้อย ชื่อคำเต็มนางสาว ชื่อโรงเรียน ชื่อสำนักงานเขต อย่าเขียนย่อๆสปปมานะคะ เนื่องจากว่าคณะทำงานก็เป็นจิตอาสานะคะ ถ้าครูเขียนแบบนั้นบางทีต้องมานั่งแก้ให้อยู่อีกอะค่ะรบกวนครูให้เสร็จสรรพที่คุณครูนะคะ เขียนตัวเต็มสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแบบนี้ค่ะ อย่าเขียนสปปจุดอะไรมาประมาณนี้ค่ะ มีรายละเอียดแจ้งอยู่แล้วในหัวข้อแต่ละหัวข้อ ครู รบกวนครูตามนั้นนะคะ ลงทะเบียนให้ด้วยนะคะ ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนที่จะกดส่งนะคะ
เดี๋ยวรอบที่สามให้ครูพี่ไก่ช่วย เกริ่นนำแทนได้ไหมคะครูพี่ไก่คะ
ครับผม
อันนี้สองสาม
ลงตรงไหน
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะครูธิดารัตน์ว่าอะไรคะ
คุณครูซาคะพอดีเมื่อสักครู่ แบตหนูหมดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้กรอกใน Google Form นะคะ ไม่ทราบว่ากรอกได้ที่ไหนคะ
ในช่องแชท
งั้นครูเข้าไปช่องแชทเลยค่ะครูคะ
แป๊บนึง
ครูแสงส่งลิงก์ไว้ในช่องแชทแล้วค่ะครูธิดารัตน์
อ๋อ
ค่ะ
ต้องแชท
กลุ่มสอง
ข้างล่างครับข้างล่างมีคำว่าแชทอยู่
ไม่เจอเลยค่ะ
ไม่ได้ทีเลยก็
ไม่เจอลิงก์อยู่ตรงไหนคะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่งเข้ามา
ช่องแชท
เข้ามาจะไม่เห็น ย้อนหลัง
เอาของไปมากินเนาะ
มีใครเจอเนี่ยค่ะครูแสงส่งให้ใหม่แล้วนะคะมีพี่น้องๆที่ยังไม่เห็นนะคะ ส่งใหม่แล้วค่ะ
ต้องไปหาเส้นซื้อ
กลุ่มที่สองนะคะกรอกถ้า
ว่าเด็กน่าจะเป็นเด็ก
ค่ะ
ครูช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับคุณครูที่ไม่ได้สอบถามอะไรรบกวนปิดไมค์ก่อนนะครับ
แสงคะถ้าครูเขาก๊อปปี้แล้วเอาไปกรอกเองได้ไหมคะ ให้ออกจากห้องไปก่อนเนี่ยค่ะ
ก๊อปปี้ไปได้
กดปุ๊บมันก็
ค่ะครูก๊อปปี้ลิงก์แล้วก็เดี๋ยวครูไปกรอกได้เลยนะคะ แล้วก็ออกจากห้องแชทได้เลยค่ะแต่ตอนนี้รุ่น3มาแล้วค่ะ กลุ่มที่3มาแล้วค่ะ ค่ะ ขอไปกลุ่ม3แป๊บนึงนะคะพอดีมีรายละเอียดนิดนึงค่ะ กลุ่มที่3นะคะ ถ้าเข้ามาแล้ว
ค่อยออกใช่ไหมคะ ขออนุญาตกรอกให้ออกได้ใช่ไหมคะ
กลุ่ม2 copy link แล้วก็ค่ะ copy link แล้วไปกรอกข้างนอกก็ได้ค่ะ ออกได้เลยค่ะ กลุ่ม2เสร็จแล้วนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆกลุ่ม3นะคะ มาแล้วช่วยเปิดหน้าจอด้วยนะคะ กลุ่ม2หมดหรือยังคะ